สวัสดีครับ พวกเราชาวศิลปากรทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกับคนพิเศษนะครับกับผมโด่งณัฐนันท์ศิริเจริญครับ วันนี้ผมมีพี่สาวคนหนึ่ง ซึ่งจบจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์นะครับ เป็นผู้ที่เรียกว่าจบจากสายสามัญมา แล้วมาเรียนสายศิลปะ ซึ่งจริงๆเนี่ยในสมัยก่อนถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากนะยากมากนะครับ แต่ว่าพี่ท่านนี้ท่านก็เรียกว่าใช้ความมานะอดทนฝ่าฟันพยายาม จนสามารถสอบเข้ามาเรียนในคณะจิตรกรรมได้ และพี่สาวท่านนี้ของเราศิษย์เก่าของพวกเราชาวศิลปากรท่านนี้คือใคร ท่านทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ผมขออนุญาตที่จะให้ท่านได้แนะนำตัวเองก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อดวงแก้ว ศรีไชยวาน ชื่อเล่นแก้ว เข้าเรียนคณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ ตั้งแต่ปีพศสองห้าหนึ่งเก้า วิชาเอกจิตรกรรม พี่มาจากสายสามัญนะคะ ก็เรียนอนุบาลถึงมศห้าจากโรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัย
เอาละครับ ต้องขอบพระคุณพี่แก้วมากๆเลยนะครับ ที่สละเวลานะในการที่จะให้คำตอบกับพวกเรานะครับ ได้รู้จักพี่แก้วมากขึ้น ผมมีคำถามต่อไปครับ ที่อยากจะถามพี่แก้วนะครับ ก็คือว่าถ้าจะให้พี่แก้วบอกแนวทางในการเรียนหนังสือในศิลปากรนะครับ ไม่ว่ารุ่นน้องๆนะรุ่นใหม่ๆ รุ่นปัจจุบันนี้จะเรียนในคณะอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือจะมีเคล็ดลับในการเรียนอย่างไงนะครับ นอกจากวิธีการเรียนในคณะจิตรกรรมแล้วเนี่ย คณะอื่นๆเนี่ย พี่แก้วมีคำแนะนำอย่างไรครับ แล้วมีวิธีการเรียนอย่างไรที่เป็นเทคนิคพิเศษที่น่าสนใจครับ ที่พี่แก้วอยากจะบอกกับพวกเรา
พี่ชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กค่ะ ตอนปหกเคยวาดรูปไปส่งประกวดในหนังสือสตรีสาร คอลัมน์ประลองศิลป์ ประลองออกแบบ ที่พี่เทพศิริสุขโสภา เป็นคนคุมคอลัมน์ ได้รางวัลหลายครั้ง จนเป็นจุดเริ่มต้นของการใฝ่ฝันที่จะได้เข้าเรียนคณะจิตรกรรมตั้งแต่นั้นมา ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนที่จะสอบเข้าคณะจิตรกรรม พี่มาจากสายสามัญ วิชาพื้นฐานมีน้อยมาก ตอนนั้นก็ลังเลอยู่สองคณะว่าจะเลือกคณะ จิตรกรรมศิลปากรหรือว่าคณะอักษรศาสตร์จุฬา แต่ในที่สุดก็ต้องเลือกจิตรกรรม เพราะว่าเราต้องเลือกคณะที่มีคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ พอสอบติดคณะจิตรกรรมเข้าไปเรียนปีแรก รู้สึกท้อใจมากเพราะว่า paint ไม่เป็นเลย วิชาสีน้ำเนี่ยในขณะที่เพื่อนเขา paint กันเหยงๆ พี่ก็ทำอะไรไม่ถูกเลย แต่ในที่สุดก็ฮึดสู้ เพราะว่านึกถึงคำแนะนำของพี่เทพศิริค่ะ ที่บอกว่าเราต้องขยันเป็นสองเท่าของเพื่อน ถ้าเพื่อนวาดสิบรูป เราต้องวาดยี่สิบรูป ก็พยายาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องขยันนะคะ แล้วก็เข้าห้องสมุดทุกวันเลย ไปค้นหนังสืออาร์ตต่างๆที่ สอนวิชาที่เราไม่รู้ เช่น วิชา paint สีน้ำเบื้องต้นขั้นพื้นฐานอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็พี่ก็ได้เปรียบตรงที่พออ่านภาษาอังกฤษ เข้าใจ <laughs> ก็เลยมีหนังสืออาร์ตพวกนี้ค่ะ เป็นครูผู้ช่วย
และมาถึงคำถามต่อไปนะครับ นี่คือ สิ่งที่อยากจะถามพี่แก้วครับว่าหลังจากที่พี่แก้วจบการศึกษาไปแล้ว อ่าเป็นบัณฑิต จากคณะจิตรกรรมศิลปากรไปแล้วเนี่ย มี เรื่องเล่านะสำหรับวิถีในการที่เข้าไปสู่การทำงานแบบมืออาชีพนะครับ ตามที่พี่แก้วมีประสบการณ์ นะเราได้ข้อคิดอะไรครับจากการที่ไปทำงานแบบมืออาชีพจริงๆในทุกๆภารกิจ ที่เคยได้ทำมาครับพี่แก้วครับ
พอจบจากคณะจิตรกรรมก็ไปทำงานที่แรกที่บริษัทโฆษณาในตำแหน่ง artist ทำหน้าที่ทำ artwork อะค่ะ แล้วก็ เรียนทำได้ปีเดียว พี่รุ่นพี่ที่จิตรกรรมก็มาชวนให้ไป ทำงานที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ก็มีโอกาสได้เข้าไปทำ ในตำแหน่งพนักงานประชาสัมพันธ์ แผนกกิจกรรมพิเศษ แล้วก็งานที่ทำก็คือ เผยแพร่กิจการของธนาคารด้วยการไปจัดนิทรรศการตามสาขาต่างๆทั่วประเทศ จากนั้นก็ย้ายแผนกมาแผนกผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ คราวนี้ก็ได้เรียนรู้วิธีการขบวนการสิ่งพิมพ์นะคะ การทำ artwork การเรียงพิมพ์ด้วยคอมพิวเตอร์ การแยกสี ซึ่ง ทั้งหมดนี้เราไม่เคยเรียนมาจากคณะจิตรกรรมเลย แต่ว่าเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ทำอยู่นานมากถึง ยี่สิบ ปีก็ลาออกมาเป็นอาจารย์ที่เปลี่ยนอาชีพ ไปสอนออกแบบเสื้อผ้าที่สมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพ แล้วก็ได้ทุนไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ วิชาออกแบบเสื้อผ้า แล้วก็ได้มีโอกาสไปสอนที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ก็สอนวิชาออกแบบเสื้อผ้านี่แหละค่ะ คราวนี้ก็ได้เอาความรู้วิชาอนาโตมีมาสอน วาดโครงหุ่นเปลือยสำหรับใส่เสื้อผ้า ก็วาดได้ถูกสัดส่วนมากเลย ให้นักเรียนได้เรียนนะคะ หลังจากนั้นก็ เกษียณตัวเองตอนอายุ หกสิบ ก็ลาออกมาแล้วก็ เอ่อมาเป็นศิลปินอิสระ ตอนนี้ก็ออกมาวาดรูปอยู่บ้านเฉยๆค่ะ
มาถึงประเด็นคำถามต่อไปนะครับ ที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพวกเราชาวศิลปากรทั้งศิษย์เก่าด้วยกัน แล้วก็ศิษย์ปัจจุบัน รุ่นน้องๆนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานได้เลยนะ ผมอยากจะเป็นตัวแทนถามว่าสิ่งที่พี่แก้วคิดว่าเป็นอุปสรรคและปัญหานะครับ ที่เรียกว่าเป็นปัญหาที่สำคัญมากเลยเนี่ยนะครับสำหรับการเรียนจบออกไปแล้วก็ไปทำงานนะ คือเมื่ออยู่ในแวดวงการทำงานนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมพร้อมและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง รวมถึงการปรับสภาพนะ ทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรครับพี่แก้วครับ
จากประสบการณ์หลายรูปแบบที่ผ่านมาทำให้ได้ข้อคิดว่าไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม เราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้เสมอ วิชาที่เรียนมาจากคณะจิตรกรรมทำให้มีความละเอียดอ่อน มีสุนทรี มีความประณีต มีระเบียบแบบแผน สิ่งเหล่านี้สามารถเอามาดัดแปลงให้ใช้ในการทำงานทุกสาขาอาชีพ อย่าไปคิดว่าทำไม่ได้เพราะไม่เคยเรียน ให้มั่นใจในความสามารถของตัวเอง แล้วก็ต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วปัญหาต่างๆมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปเองค่ะ
อีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่อยากจะถามพี่แก้วเพื่อให้ได้ข้อคิดและก็ประโยชน์ สำหรับพวกเราชาวศิลปากรนะครับ หากว่ามีรุ่นน้องนะครับ หรือว่าศิษย์เก่าด้วยกันเองที่ตอนเนี้ย กำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขาดความมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองเนี่ยเคยคาดหวังเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานความรักสุขภาพ นะการเงินเหล่านี้เป็นต้นนะครับ พี่แก้วอยากจะให้ข้อคิดอะไรในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ
ข้อนี้เป็นคำถามที่ตอบยากมากนะคะ เพราะตัวพี่เองก็ยังต่อสู้กับความรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังอยู่จนทุกวันนี้ สิ่งที่อยากจะให้ข้อคิดในประเด็นนี้ก็คือ ขอให้อยู่กับปัจจุบัน ยอมรับในสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มองโลกในแง่ดีและยิ้มเข้าไว้ค่ะ
เอาละครับสำหรับข้อคำถามสุดท้ายนะครับ ซึ่งอยากจะให้พี่แก้ว ช่วยแสดงความคิดเห็น ให้พวกเราได้รับทราบสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าพี่แก้วเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรครับ กับรูปแบบวิธีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะต่างๆในยุคดิจิทัลเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะ จากวิถีเดิมที่พี่แก้วเคยเรียนตอนนั้น แล้วยุคปัจจุบันตอนนี้นะครับพี่แก้วมีความคิดเห็นอย่างไรครับ ยุคออนไลน์ยุคดิจิทัลเนี่ยนะครับ แล้วก็ศิลปะรูปแบบใดครับ หรือประเภทใดครับที่สังคมไทยเนี่ยควรจะอนุรักษ์รักษาเอาไว้นะฮะ แล้วก็ปลูกฝังให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะที่เป็นคนไทยเนี่ย สืบทอดสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่อไปตราบนานแสนนานครับพี่แก้วครับ
การสร้างงานศิลปะไม่ว่าโดยวิธีใดต้องใช้ทักษะของศิลปินทั้งนั้น เอ ไอ ช่วยให้เราสร้างงานศิลปะได้อย่างไร้ขีดจำกัด ช่วยทำความฝันให้ปรากฏเป็นภาพได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งการทำงานในยุคออนไลน์ สามารถช่วยให้ผู้ชมเข้าถึงงานศิลปะได้อย่างรวดเร็ว เราไม่ต้องไปพิพิธภัณฑ์ เราก็สามารถชมงานศิลปะ ชมงานจิตรกรรมจากศิลปินทั่วโลกได้จากที่บ้าน โดยส่วนตัวแล้วพี่ชอบมากค่ะ พี่คิดว่าลายไทยที่อ่อนช้อยงดงามมีเอกลักษณ์ เป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์และปลูกฝังให้ลูกหลานไทยตราบนานแสนนานค่ะ
วันนี้ผมต้องขอกราบขอบพระคุณพี่แก้วมากๆเลยนะครับ ที่สละเวลาในการที่จะมา ให้ข้อคิดเห็นนะฮะในกรณีที่เรียกว่าเป็นประสบการณ์จริงจากการเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยศิลปากร รวมทั้งการออกไปทำงานเป็นมืออาชีพ ในแวดวงการทำงาน แล้วก็ข้อคิดเห็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ และแน่นอนครับถ้า พวกเราชาวศิลปากรฟังตรงจุดไหนและรู้สึกว่าสามารถจะนำไปปรับใช้กับตัวเองในด้านแนวทางการคิดหรือการทำงานก็ได้เลย วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมโด่งณัฐนันท์ ศิริเจริญพบกันครั้งหน้ากับคุยกับคนพิเศษ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ